วัดเขาโพธิ์ทองมอบข้าวสารแห้ง วัดเขาโพธิ์ทองมอบข้าวสารอาหารแห้งหนึ่งร้อยชุดผ่านสมาคมนักข่าวและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพัทยาช่วยน้ำท่วมอุบล วัดเขาโพธิ์ทองอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี พระครูปลัดธีรพงษ์ธีรวัสโสภิกขุเจ้าอาวาสวัดเขาโพธิ์ทองได้บรรจุข้าวสารอาหารแห้งประกอบด้วยข้าวสารมาม่านมน้ำเปล่าจำนวนหนึ่งร้อยชุดมอบผ่านสมาคมนักข่าวพัทยาและทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสาขาพัทยาเพื่อส่งต่อช่วยเหลือประชาชนในจังหวัดอุบลราชธานีที่ประสบกับปัญหาน้ำท่วมจนได้รับความเดือดร้อนโดยพระครูปลัดธีรพงษ์ธีรวโสภิกขุเจ้าอาวาสได้เปิดเผยว่า ขณะนี้ประเทศของเรานั้นประสบกับปัญหาน้ำท่วม ที่ผ่านมาทางหลวงพ่อได้นำของไปช่วยน้ำท่วมที่จังหวัดศรีสะเกษโดยทางหลวงพ่อได้สั่งที่บ้านได้สีข้าวประมาณสามตันซึ่งกำลังจะเตรียมของให้ลูกศิษย์ที่เป็นกู้ภัยพัทยามอบผ่านทางสมาคมนักข่าวและการท่องเที่ยวสำนักงานเมืองพัทยาเพื่อนำไปมอบให้กับชาวจังหวัดอุบลราชธานีคงใช้เวลาอีกสัก สี่ถึงห้า วันในการเตรียมของส่วนญาติโยมที่สนใจจะร่วมบริจาคก็สามารถนำมามอบให้ที่วัดได้เลยซึ่งหากของบริจาคครบแล้วก็จะปิดรับบริจาคขณะนี้ก็ยังมีการติดต่อเข้ามาเพื่อขอให้สิ่งของไปช่วยเหลือซึ่งญาติโยมท่านได้สนใจหรือพอมีกำลังที่ช่วยเหลือได้ก็ขอเชิญชวนร่วมกันบริจาคสิ่งของเพื่อนำไปช่วยเหลือสามารถติดต่อมาทางสมาคมนักข่าวพัทยาและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเมืองพัทยาที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม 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 สอง ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก แปด หก สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง สาม
ที่นี่แหละเขาจะ นำไป มอบที่
บน
อุบลราชธานี ก็ตอนนี้ก็กำลังเตรียมของอยู่ ก็น่าจะอีกสักสี่ห้าวันก็ค่อยมาเอาไป แจ้งกำหนดการมาเอาไปหรือญาติโยมท่านไหนสะดวกอยากจะร่วมก็เอามาไว้ที่วัดเขาโพธิ์ทองเราได้ ในช่วงนี้ก็ยังเปิดรับบริจาค ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้ง ยารักษาโรคอะไรก็ใครพอมีกำลังก็เจริญพรได้หรือจะร่วมทำบุญ จตุปัจจัยก็เจริญพรได้ก็จะไปแปรสภาพเป็นข้าวเป็นอาหารแห้ง ให้สะดวก ในการ รับประทาน อาตมาภาพก็ว่าถ้าน้ำยังไม่ลง พอดีติดภารกิจที่ชัยภูมิก็เลยว่าหลังจากกลับมานู้นก็จะวิ่งไปดู วิ่งไปเยี่ยมเยียนญาติโยมเขาสักนิดหนึ่งให้กำลังใจกัน คือคนไทยเราก็ไม่ได้ทิ้งกัน ให้เราเนี่ยก็ช่วยกันมาตลอดนะ น้ำท่วมไฟไหม้อะไรที่เดือดร้อนมาขอมาก็ยินดี ยินดีช่วยเหลือแต่ตอนนี้ก็กำลังให้เด็กๆให้พระเณรเรา แพ็คของก็ได้สัก ถึงร้อยแล้วมั้งตอนนี้นะร้อยชุดร้อยกว่าชุด ก็มารับไป จากนั้นก็มอบหมายให้กับ ตัวแทนของมูลนิธิเนี่ยเขานำไปหรือไม่งั้นอาตมาภาพก็จะวิ่งไปดู เพราะว่าไปมาเที่ยวหนึ่งแล้วไปก็ต้องได้ลากรถกลับรถอาตมา มันกลับไม่ได้น้ำท่วมทางเนาะตอนนี้ก็ต้องลำบากหน่อย อ่าอุบลก็จะมีอำเภออะไรอำเภอเมืองหรืออำเภอเมืองอำเภอวารินชำราบ อ่าเมื่อปีที่แล้วเมื่อปีก่อนอาตมาภาพก็ไปลงพื้นที่อยู่ประมาณสักสิบห้า สิบหกวันเหมือนกัน นะคือตอนนี้ก็มีรายงานมาอีกมีคนขอความช่วยเหลือมาอีกนั่นก็คือจังหวัดยโสธร อำเภอหมื่นแก้วหมู่บ้านเนี้ยเขาจะท่วมเกือบทุกปีและอยู่นานนั่นก็คือบ้านทรายงาม นะบ้านทรายงามเนี่ยอยู่ที่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรเนี่ยอาตมาภาพก็กำลังประสาน เจ้าคณะอำเภอก็จะลงพื้นที่ไปอยู่เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นใครพอมีกำลังก็ขอเรียนเชิญเจริญพรนะ เรียนเชิญเจริญพรบริจาคคนละเล็กคนละน้อยได้ นะใครมีมามากปลากระป๋องอยู่ที่บ้าน ก็ นำมาถวายที่วัดได้เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่รองรับก็ได้จะตั้งบอลลูมไปถึงสิ้นเดือน นะเปิดรับบริจาค ไปช่วยน้ำท่วมก็จะประมาณทักสิ้นเดือนคือได้มาก็เอาออกไปได้มาก็ออกไป แล้วก็หลังจากสิ้นเดือนก็ถ้าสถานการณ์มันไม่ดีขึ้นเราก็ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ถ้าสถานการณ์น้ำท่วมมันดีขึ้นเราก็จะปิดรับบริจาค เพราะฉะนั้นก็ฝากเจริญพรญาติโยมนะบอกบุญใครที่พอมีกำลังก็มาร่วมด้วยช่วยกันได้ในช่วงนี้นะ
News24 อัมพรแสงแก้วภาพข่าว หรือราชทิพย์ศรีรายงาน